ผมเป็นม้าไม่เป็นเขาให้ผมไปปรับสนามม้าไอ้เสทั้งหลายที่คุมสนามม้าแม่งคานสี่ตีหนีผมหมด เกียรติ ของข้าราชการ อยู่ที่การกล้ากระทำเพื่อประชาชน ไม่ใช่ทำเพื่อผู้มีอำนาจ ประชาชนเนี่ยยิ่งใหญ่นะไอ้ข้าราชการเป็นขี้ข้าประชาชน กินภาษีประชาชนหรือเปล่า เออก็ต้องรับใช้เขา โอ้ ประเทศชาติมันจะไปถึงไหนนี่แค่ เกณฑ์ทหารก็มีปัญหาแล้วทำไมยังคงอยู่ไว้ล่ะ ต้องเลิก นะต้องเลิก ประยุทธ์เนี่ยเขาแยกไม่เป็นระหว่างประเทศชาติกับเรื่องส่วนตัวเอาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะมาทดแทนบุญคุณแต่ดังนั้น เอ๊ะต่างๆทั้งหลายเนี่ยที่คนกลัวนะมันยังไงมันก็สู้เสรีไม่ได้ แหวนแม่ไงนาฬิกาเพื่อนแม่ใช่ไหม
อ๋อยืมเงินใช่ครับ
แม่มันนิ้วแค่ไหนเนี่ยแล้วประวิตรนิ้วแค่ไหน นิ้วอย่างกับควาย
คนร้ายบุกเข้ายิงกำนันยูนกลางงานแต่งงานก็ไม่พ้นกำนันเปาะ ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นการแก้แค้นให้ลูกน้องคนสนิท
ความจริงน่าจะเรียกเป็นแก๊งมากกว่านะครับไม่น่าเรียกเป็นกลุ่ม หรือเป็นสสเลย
ผมเองก็ ต้องสนับสนุนตำรวจท้องถิ่น
ลูกอีช่างยืมนะพอยี่ห้าเรือนแล้วยังไม่พิจารณาตัวเองก็บอกไอ้หน้าด้าน คือปกติเนี่ยผีก็ลงไปด้วยกันประวิตรเนี่ยมันศพเน่าแล้วนะไอ้เรื่องมันโลกไปด้วยกันนั่นแหละ แม้กระทั่งจะปราบโกงยกมือ จะปราบคอร์รัปชันรุ่งขึ้นพี่ชายคุณมีเรื่องนาฬิกาเยอะแยะไปหมดก็บอกกับผู้สื่อข่าวเออเรื่องระบาดเราสอบกันบ้างสิ คนถามผมเอ้ยทำไมผมไม่ใส่นาฬิกานะผมจะบอกว่าเอ้ยคุณประวิตรเขายืมผมไป ยังไม่คืนเลยนะ คุณอย่าพูดว่าผมไม่เชื่อคนทั้งประเทศคนทั้งโลกก็ไม่เชื่อ คอสชมันเป็นใครมันใหญ่แล้วเหรอ คอสชคนไหนที่มันอยากจะทราบมันก็ว่ามาสิ อยู่ดีก็ปืนมาวางผมยึดอำนาจนายกคนอื่นนะถ้าเป็นผมนะคุณไม่มีสิทธิ์นะครับบอกไว้ก่อนเลย
ถ้าผมเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่นะผมจะเปิดเผยทรัพย์สินในพวกนี้หมดแล้วชี้แจงไม่ได้แน่ๆผมยึดทรัพย์หมด
ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดที่ประยุทธ์ยึดอำนาจหาผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยประยุทธ์ผมยิงไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ พี่น้องลูกหลานนิสิตนักศึกษาที่รักทุกท่านครับ ทราบว่าวันนี้เป็นวันที่ผู้นักศึกษานะครับหยุดพัก การชุมนุมหนึ่งวันนะฮะเพื่อที่จะให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยดำเนินกิจกรรมต่อไป ในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมเลยถือโอกาสใช้เวลานี้นะครับมาสรุป สถานการณ์ความเป็นจริงต่างๆทั้งหลายให้พี่น้องประชาชน ได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือปฐมบทเริ่มต้น มันก็มาจากที่คุณประยุทธ์นะฮะ ได้ยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญมา เพื่อตัวเองนะฮะจนกระทั่ง เกิด บริหารประเทศชาติเป็นนายกรัฐมนตรีมาหกปี พี่น้องประชาชนคิดเป็นไงบ้างครับ พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนลำบากยากเข็ญนะครับคนตกงานคนฆ่าตัวตายต่างๆมากมายผมคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับ นะไม่อยากใช้เวลาให้นอกเหนือไปมากกว่านี้นะ สรุปแล้วเนี่ย คุณประยุทธ์เนี่ย คือต้นเหตุ แห่งปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ที่มาจนถึงวันนี้ที่ทำให้ ลูกๆหลานนิสิตนักศึกษาต้องมาออกมาชุมนุมกัน นะผมบอกไว้ก่อนว่าคุณประยุทธ์เป็นต้นเหตุนะครับ หลังจากนั้น เมื่อมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมานะผมเองและสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยทุกคนก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับในการที่จะ ปกป้องสิทธิพิทักษ์ผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ย นะผมได้รับการทาบทามจาก ฝ่ายเผด็จการให้เข้าไปร่วม ซึ่งเชื่อว่าทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วนะเพราะเราต้องการให้บ้านเมืองเราเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับ แต่หนึ่งปีเศษเกือบสองปีที่เราต่อสู้กันในสภานะครับ ก็สรุปสั้นๆพี่น้องคงเข้าใจว่าในสภาเนี่ย นะไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับใครมือมากกว่าคนนั้นก็ชนะไป เพราะฉะนั้นการบริหารประเทศชาติหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆทางสภา มันก็ไม่ได้ตอบสนองพี่น้องประชาชนนะเพราะพวก มากมันก็ลากไปนะครับ จนกระทั่ง นิสิตนักศึกษาทั้งหลาย นะออกมาเรียกร้องเพื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็ตรงกับความเห็นของฝ่ายค้านนะครับ นะที่ได้ยื่นญัตติเสนอเข้าไปเพื่อแก้ไขปัญหารัฐธรรมนูญนะฮะรัฐบาลก็ยื่นญัตติเข้ามาประกบด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปในวันที่สภาพิจารณา กฎหมายรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆนะฮะจะเห็นว่า ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายค้านนะฮะได้เสนอยติเข้าไปห้ายตินะครับส่วนฝ่ายรัฐบาลเสนอมันหนึ่งยตินะครับ ก็ วาระแรกก็คงจะเป็นเรื่องรางการรับหลักการนั่นเองนะครับ แต่ถ้าพี่น้องประชาชนหรือลูกหลานนะครับ ได้ฟังการพิจารณานะครับอภิปรายของผมแล้วก็จะเห็นว่า ผมเนี่ย ไม่เอาร่างของ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทั้งสิ้นนะครับเพราะไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยตรงเลยนะตรงกันข้ามก็เป็นการรักษาสิทธิปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงเสนอว่าจำเป็นที่ต้องยึดถือร่างของประชาชนนะที่รณรงค์เข้าไปแสนกว่าชื่อนะเป็นหลักนะครับ เป็นหลักในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วผมก็ได้สรุปว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้หนึ่ง คุณประยุทธ์ต้องลาออก สองจัดให้มีการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ตามรัฐธรรมนูญนะครับ จะได้ใครเป็นนายกก็แล้วแต่นะครับ ก็มาแก้ไขรัฐธรรมนูญนะโดยยึดร่างของประชาชนเนี่ยเป็นหลัก นะเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นนะก็ยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับก็เป็นข้อเสนอของผม แต่ผมก็เอาความจริงขึ้นมาพูดกันว่ายังไงคุณประยุทธ์ก็ไม่ลาออกหรอกนะครับเขาไม่ลาออกแน่นะ นะเพราะ ดำรงตำแหน่งมาหกปีแล้วนะครับ ลงจากหลังหลังเสือไม่ได้ นอกจากจะวางแผนต่อทอดอำนาจกันไว้เท่านั้นซึ่งเขาวางแผนไว้แล้ว นะเตรียมที่จะเอาพลเอกประวิตรมาต่อ นะถึงให้พลเอกประวิตรเนี่ย ไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับหากมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็เสนอชื่อคุณประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีและคิวต่อไปก็เป็นคุณอนุพงศ์นะครับคุณประยุทธ์ก็จะลงได้อย่างปลอดภัยนะฮะเขาวางกันไว้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็ไม่มีทางลาออกผมก็เลยเสนอ ให้คุณ อภิสิทธิ์ไอ้คุณจุรินทร์นะครับแล้วก็คุณอนุทิน นะครับลาออกซะ นะครับ ถ้าสองคนนี้ลาออกนะครับถอนตัวออกมานะ คุณประยุทธ์ก็บริหารประเทศไม่ได้ก็ต้องลาออกหรือไม่งั้นก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่กันไปนะครับ แต่เป็นไงครับ สองพรรคนี้ก็เกาะเก้าอี้แน่น นะครับไม่ยอมลาออกซึ่งความจริงตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลแล้ว ผมเคยเสนอพรรคประชาธิปัตย์ว่า ผมเนี่ยมีเสียงอยู่สิบเสียงผมยกให้ทั้งหมดนะครับโดยไม่เอาตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นขออย่างเดียวให้พรรคประชาธิปัตย์มา อยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณยินผมบอกคุณมาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเลยนะครับทางพรรคเพื่อไทยเขายอมให้คุณเป็นนายกอยู่แล้วแต่ต้องสองพรรคนี้ก็ไม่เอานะครับ มุ่งไปอยู่ฝ่ายเผด็จการนะครับ นะนี่เมื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาแล้วนะครับ นะการที่ผมบอกให้สองพรรคนี้ลาออกสองพรรคนี้ไม่ลาออกหรอกแต่จริงๆแล้วก็เป็นแนวทางว่าถ้าแก้ไขปัญหาต้องเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ นะแต่พออภิปรายกันเสร็จสิ้นจะต้องลงมตินะครับ รับหลักการไหมนะครับ คุณไพบูลย์นิติตะวันนะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็เสนอยติขึ้นมาเลยนะครับ ขอให้ตั้งกรรมาธิการเพื่อ นะศึกษาปัญหาของรัฐธรรมนูญนี้ใหม่อีกซึ่งมันไม่น่าควรจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าคุณชวนประธานสภาเนี่ยกลับให้ลงมตินะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าในสภาในสภาวันนั้นน่ะ แค่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเราก็แพ้อยู่แล้วเพราะรัฐบาลก็มีเสียงมากกว่ายังมีสวอีกนะครับลงมติยังไง นะ ไอ้ยติที่เสนอให้แก้ไขให้ให้ศึกษารัฐธรรมนูญน่ะมันต้องชนะนะครับ นะคุณชวนก็ยอมให้เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วผลก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือไม่มีการลงมตินะครับเพื่อที่ รับหลักการ ในร่างรัฐธรรมนูญที่เสนอไปนะครับแต่กลายเป็นลงมติให้ตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษานะครับ ให้ศึกษาไปอีกสามสิบวันในวันนั้นนี้ศึกษาเนี่ยมาปิด ล้อมสภาเต็มที่นะครับด่าประจานสวด่าประจาน พรรคฝ่ายรัฐบาลนะครับที่ไม่ยอมให้แก้ไข นะครับแล้วเป็นไงครับ ก็เป็นปัญหาจนกระทั่งลามมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับเนี่ยนี่คือเป็นปฐมเหตุว่าต้นเหตุมันมาจากคุณประยุทธ์นะครับ ที่ปกครองประเทศมาไม่ได้คำนึงถึงพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับยึดแต่ นะผลประโยชน์ของตนเองและพรรคพวกเป็นหลักนะครับฝ่ายทางสภาเนี่ยนะครับก็เอาสภาไปรับใช้ฝ่ายบริหารมาโดยตลอด นะครับมันบ้านเมืองถึงมีปัญหาอย่างนี้นะครับงั้นนิสิตนักศึกษาก็จำเป็นจะต้องเสียสละนะครับ ว่าผมเองเนี่ย สู้ในสภาผมสู้เขาไม่ได้หรอก เรามีแค่สิบเสียงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยนะพี่น้องประชาชนลูกหลานต่างๆทั้งหลายทั้งปวงมาต่อสู้นะครับ นะเมื่อออกมาต่อสู้แล้วนะครับรัฐบาลก็เป็นธรรมดาครับที่เขาจะต้องออกมาปกป้องเขาก็ไม่ยอมออกอยู่แล้วเขาไม่ยอมให้มีม็อบเกิดขึ้นแล้วเขาไม่ยอมให้มีอันตรายเกิดขึ้นกับเขานะฮะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ยอมไม่ยอมด้วยการวิธี นะออกประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับ นะใครชุมนุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป นะถือว่าเป็นความผิดใครทำผิดกฎหมายมีข้อห้ามข้อนี้อะไรต่างๆนานานะครับซึ่ง ก็ ไม่สามารถที่จะยับยั้งความคิดลูกหลานของเราได้นะลูกหลานเราก็ต่อสู้ชุมนุมต่อไป รัฐบาลก็เลยใช้วิธีแข็งกร้าวด้วยวิธีปราบ นะพี่น้องประชาชน เอารถน้ำเอามาฉีดนะครับนะเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่นะครับไอ้เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ใช่ไม่มีนะเห็นนะผมดูคลิปต่างๆเยอะแยะหมดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะนะใช้อาวุธปืนนะนะใช้กระดาษพันอาวุธปืนถืออยู่เยอะแยะไปหมดไม่ใช่มามือเปล่าซึ่งความจริงนิสิตนักศึกษามามือเปล่าด้วยกันทั้งนั้นไม่มีอาวุธอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามรัฐบาลถามคุณประยุทธ์ด้วยก่อนว่าที่พี่น้องประชาชนนิสิตศึกษามาชุมนุมกันเนี่ยนะฮะ นะเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับ นะเป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่จะแสดงออกได้ ในเมื่อเห็น นะรัฐบาลบริหารประเทศชาตินะมีปัญหาพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเขาสามารถแสดงสิทธิ์ว่าเขาไม่เอาแล้วรัฐบาลนี้นะครับทำให้เขามีปัญหาทำให้เขาเดือดร้อนนะเขาสามารถแสดงได้เขาสามารถบอกกล่าวไม่ให้เขาบอกทางนี้จะให้บอกทางไหนนะครับเขาออกมานะครับนะรัฐบาลก็ต้องฟังฟังเขา นะครับความจริงที่ถูกที่ควรแล้วเนี่ย รัฐบาลหรือคุณประยุทธ์เนี่ยจะต้องลงมาเจรจากับนิสิตนักศึกษาลูกหลาน นี่เมื่อไม่ยอม มันก็เลยทำให้บานไปจนไปถึงสถาบันนะครับ ผมก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนแล้วก็ลูกหลานจริงๆว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับ อดีตเคยได้รับเครื่องราชาภรณ์อมิศักดิ์รามาธิบดีนะครับ นะต้องดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา นะ สาบานตน ต่อพระแก้วมรกตต่อพระราชวงศ์ทุกพระองค์แม้กระทั่งรัชกาลที่สิบนะซึ่งตอนนั้นยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชอยู่นะครับ นะว่าจะปกป้องสถาบันกษัตริย์นะครับนะ นะเพื่อที่จะให้ประเทศชาติมั่นคงและจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
นะแล้วนอกนั้นจากผมยังเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่ง ปกครองตำรวจไปทั้งประเทศอีก แต่พอเกษียณอายุมาแล้วนี่ผมเห็นว่าผมยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็ยังอยากจะทำงานช่วยประเทศชาติอยู่ ทางไหนที่ช่วยได้ก็ช่วยนะครับ นะก็ลงมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะ ไอ้จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น สมาชิกเครื่องราชพรอมัยศักดิ์รามาธิบดีก็ดีนะครับหรือ เป็นหัวหน้าตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาก่อนก็ดีเนี่ยผมจึงไม่อาจที่จะนะ ลงไปรบทัพจับศึกกับผู้ใต้บัญชาได้ทั้งที่จิตใจของผมแล้วเนี่ยนะฮะ นะยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะครับต้องเอาสี่สถาบันนี้ไว้ให้ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นข้าราชการตำรวจที่ถูกสั่งให้มาใช้ปราบปรามพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ นะผมก็เห็นใจเขาแต่ว่า ผมก็ไม่สามารถที่จะเป็นศัตรูกับพวกนี้ได้อีกเพียงแต่พูดนะอบรมแนะนำเข้าไปเท่านั้นเองนะครับดังนั้นตรงจุดนี้ เราก็มาดู ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ที่รัฐบาลประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวันที่สิบห้าตุลาเนี่ย มันบกพร่องครับ บกพร่องยังไงปกติประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยจะต้องมีวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดเช่นประกาศให้มีผลตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคม นะจนถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนสิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไปประกาศต้องออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ประกาศฉบับที่หนึ่งนะครับที่คุณประยุทธ์ออกมาเนี่ย ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมเป็นต้นไป ไม่มีวันสิ้นสุด นะครับ นะผมจึงถือว่าประกาศฉบับนี้นะ เป็นโมฆะใช้ไม่ได้ เพราะผิดพระราชกำหนด การบริหารราชการในภาวะฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนั่นนะครับ นะ แล้วเมื่อประกาศวันที่สิบห้าตุลาคมแล้วในวันรุ่งขึ้นคุณประยุทธ์ก็ได้นำประกาศฉบับนี้ให้คณะมนตรีนะครับ รับรองซึ่งคณะมนตรีก็รับรองนะเป็นประกาศตั้งแต่จนถึงวันที่สิบสามพฤศจิกา หกสาม เป็นไงครับ เป็นการรับรองไอ้ประกาศที่มันเป็นโมฆะไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงถือว่าการที่คุณประยุทธ์หรือเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ไปทำงานตามประกาศนี้เพื่อ นะระงับยับยั้งพี่น้องประชาชนลูกหลานของเรานะตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นมาเนี่ยถือว่านะเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับ นะมีความผิดทางอาญาหมดทุกคนนะครับและไม่สามารถที่จะใช้ประกาศเหล่านี้นะมาจับกุมพี่น้องประชาชน นะต่อไปได้นะครับ ไอ้ที่จับจับจับมาแล้วเนี่ยนะฮะเอาไปฝากขังที่สถานีตำรวจเอาไปฝากขังศาลนะครับ นะก็เป็นการดำเนินการที่ผิดกฎหมายทั้งสิ้น นะศาลเองอาจจะไม่ได้พิจารณาหรือไม่มีใครร้องนะครับ ว่าประกาศนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเข้ามาฝากขัง นะครับก็รับฝากขังไว้เข้ามาประกันตัวก็ ไปประกันตัวไว้นะครับให้ประกันตัวมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนด้วยการให้ สมาชิกพรรคเสรีรวมไทยคนหนึ่งคือ นายเกษมนะครับ นายเกษมสุภสิทธิ์ การพิจารณาไปเป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ผมเชื่อว่าศาลคงคงจะพิจารณาด้วยความรอบคอบคงจะไม่ออก คำสั่งหรือคำพิพากษาเนี่ยนะมาขัดกับความจริงเพราะฉะนั้นศาลเลื่อนไปเพราะฉะนั้นก็ฝาก พี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษารออีกสักนิดนะรออีกสักระยะหนึ่งนะอีกไม่กี่วันนะครับ นะความจริงก็จะได้ปรากฏว่า ศาลเนี่ยมีคำสั่งอย่างไรนะครับถ้าศาลมีคำสั่งว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่คุณประยุทธ์ออกมาเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับคุณประยุทธ์เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ติดคุกหมดนะครับติดคุกหมดนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะนะชุมนุมต่อไปได้นะครับชุมนุมต่อไปเพราะเราอาศัยหน้าตามรัฐธรรมนูญ
นะ นะครับ เลิกเรียนมา
ที่ให้ชุมนุมโดยสงบ
สี่โมงห้าโมงเย็นก็มา
นะ ซึ่งพี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษาก็
ชุมนุม สามทุ่มก็กลับบ้านแล้วนะครับ
ไม่ทำความเดือดร้อนอะไรเนี่ยฮะไม่ได้เดือดร้อนนะฮะผมจึงสนับสนุนนะครับให้พี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องนะครับเอาประชาธิปไตยกลับคืนมาให้ได้นะครับ นะ เมื่อสองวันนี้นะครับ ทาง ประธานสภา ได้เชิญ พรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับไปร่วมปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะหาทางออกในเรื่องนี้โดยวิธีการเปิดสภาสมัยวิสามัญนะครับเพื่อประชุมหาทางออกในเรื่องนี้นะครับ ผมเองเมื่อได้รับการติดต่อมานะครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนไม่มีโกหกมดเท็จอะไรทั้งสิ้นผมไม่ได้ไปชุมด้วย นะครับไม่ได้ประชุม นะเหตุที่ผมไม่ประชุมเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมรู้ว่าหนึ่ง คุณประยุทธ์คุณเป็นต้นเหตุ นะครับ สอง ประธานสภาก็เป็นต้นเหตุในวันนั้น ในวันที่ ยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญกันนะนะครับ ถ้าลงมติรับหลักการไปแล้วนะไปตอนนี้ก็ไปศึกษากันแล้วจะแก้ไขยังไงเพื่อเข้ามาสู่ที่ประชุมสภาในวาระสองตอนเปิดสภาม็อบก็คงไม่เกิดขึ้นแน่ นะครับแต่อย่างที่บอกว่าประธานสภาก็ไปร่วมกับรัฐบาลด้วยนี่ก็เป็นปัญหา เมื่อเป็นปัญหาเกิดขึ้น เราจะมาให้ผมไปช่วยแก้ปัญหาเหรอ ผมคิดไม่ถูกเป็นหน้าที่ของคุณนั่นแหละคุณแก้ปัญหาคุณอย่ามาทำเป็นแก้ปัญหานะเพื่อให้ประชาชนเชื่อว่าคุณพยายามจะแก้ปัญหาเลยความจริงพวกคุณเป็นตัวปัญหากันทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นตอนนี้มีทางเดียวที่ผมจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่ศึกษา นะทำอยู่ในวันนี้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแล้วเราขอสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับให้ดำเนินการต่อไปเพราะว่าถ้า เราดำเนินการต่อไปนะจะต้องนะเอาตัวปัญหาออกไปให้ได้นะครับ อย่างน้อยๆต้องเอาคุณประยุทธ์เนี่ย นะครับ ให้ออกให้ไปให้ได้นะครับเพราะตัวปัญหาผมก็เรียกร้องมาหกปีแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะต้องยืนหยัดต่อไปนะเราพรรคเสรีรวมไทยนะครับก็ขอสนับสนุนภารกิจของพี่น้องประชาชนและนิสาอย่างเต็มที่และพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างปกป้อง